ชมทิวทัศน์สวย บรรยากาศได้ดี ตามชนบทบ้านนา อีสานบ้านเฮา สายน้ำก็ไหล สายธารก็ดี บรรยากาศร่มรื่น ป่าข้าวสวยขจี เขียวขจี ริมคลองสองข้าง บรรยากาศเขียวขจี ต้นไม้ใบหญ้า ร่มรื่นแจ่มใส เมื่อได้ฝนมา บรรยากาศสดชื่น ร่มรื่นแจ่มใส อากาศเย็นสบาย นาข้าวเขียวขจี ต้นข้าวเติบโต หล่อเลี้ยงต้นพืช หล่อเลี้ยงต้นหญ้า สายน้ำสายธาร บ่อน้ำสะพาน ไหลน้ำไหลไป น้ำไหลน้ำไป ข้ามไปสะพาน ดูฝั่งตรงข้าม ต้นไม้ใบหญ้า ปลูกกล้วย ปลูกข้าว ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกฟัก ปลูกแฟง ปลูกบวบ ปลูกผักถั่วพู เลี้ยงดูชาวนา เลี้ยงดูชาวประชา บรรยากาศสดชื่น ครึ้มฟ้ามาอีกแล้ว จะตกหรือเปล่า คิดว่าจะไม่ตก หรือจะตกยังไง ก้อนเมฆครึ้มมา ครึ้มมาครึ้มฝน ครึ้มฝนครึ้มมา โอกาสเป็นไง เดี๋ยวรอลุ้นกัน บรรยากาศสดชื่น อ้าว มาแล้วดวงอาทิตย์ คิดว่าไม่ตก ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ปลอดโปร่งสดใส สีฟ้าคราม ก้อนเมฆสีปุยนุ่น สีขาวสดใส ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ก้อนเมฆสีปุยนุ่น ขาวบริสุทธิ์ แดดออกมา บรรยากาศสดชื่น ถ้ามีผ้าให้รีบตากผ้าด่วน ว้าวว้าว บรรยากาศก็ดี วิวทิวทัศน์สวย ฝากกดแชร์ กดไลค์ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ